สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หก ทุกคน วันนี้พบกับคุณครูวลัยพรพ่วงพีกันอีกแล้วนะคะ ยังคงอยู่ในหน่วยของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนะคะ วันนี้เราก็จะมาในเรื่องของการจัดเก็บภาษี นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจวันก่อนนะคะ สัปดาห์ก่อนเราเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภคธนาคารและรัฐบาลไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับภาษีและหน่วยงานที่จัดเก็บภาษีนะคะ นี่ค่ะคือตัวชี้วัดที่นักเรียนจะต้องได้ในสัปดาห์นี้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าภาษีและหน่วยงานที่จัดเก็บภาษีเป็นอย่างไร ก่อนอื่นต้องรู้จักทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายและความสำคัญของภาษีกันก่อนนะคะ ภาษีก็คือเงินที่รัฐบาลเรียกเก็บจากประชาชนที่มีรายได้เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาประเทศ แล้วก็เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ถามว่านักเรียนจ่ายภาษีได้หรือยังอ่านักเรียนยังไม่มีรายได้ถูกต้องไหมคะ แต่ใครมีรายได้คะในครอบครัวของนักเรียน ใช่แล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองของเรารวมถึงตัวครูด้วยนะคะ จะต้องมีการหักภาษีจากรายได้ที่ได้มาทุกครั้งเราเรียกว่ารายได้จาก ภาษีจากรายได้นะคะ การจัดเก็บภาษีมีความสำคัญอย่างไร อันนี้ละค่ะ เรียนรู้ไว้เพื่อต่อไปในภายภาคหน้านะคะ เราจะได้ เข้าใจสิ่งนี้มากขึ้นนะคะ นั่นก็คือการนำเงินภาษีไปใช้จ่ายในการพัฒนาประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างถนน โรงพยาบาล โรงเรียน สิ่งก่อสร้างของรัฐบาลนะคะ การจัดให้มีไฟฟ้าสาธารณะ การบรรเทาอัคคีภัย และสาธารณภัย รวมไปถึงการให้บริการสาธารณสุข สิ่งเหล่านี้ที่เราเรียกว่าโรงเรียนรัฐบาล ที่เราเรียกว่าโรงพยาบาลรัฐบาล หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากเงินภาษีของประชาชน ซึ่งเราจ่ายให้กับหน่วยงานของรัฐ และรัฐก็มาจัดทำให้กับเราในรูปแบบที่ออกมาจากที่ครูบอกไปนะคะ อ่านี่ค่ะตัวอย่างค่ะโรงพยาบาลและโรงเรียนที่สร้างมาจากภาษีที่รัฐเรียกเก็บจากผู้มีรายได้นะคะ เพื่อนำมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น ยกตัวอย่างโรงพยาบาลนะคะอ่านี่เลยค่ะ และโรงเรียนนะคะ สองค่ะ การนำเงินภาษีไปใช้จ่ายเป็นเงินเดือนของข้าราชการและนักการเมือง ซึ่งบุคคลเหล่านี้มีหน้าที่บริการประชาชนตามหน้าที่และความรับผิดชอบนั่นเอง อย่างเช่น ก็ตัวยกตัวอย่างเงินเดือนของคุณครู คุณครูรับราชการครูใช่ไหมคะ เงินภาษีที่คุณครูจ่ายที่ประชาชนชาวไทยจ่ายนะคะ เขานำมาจัดสรรแบ่งส่วนให้เป็นเงินเดือนของข้าราชการแบบครู รวมไปถึงนักการเมืองนะคะ ตั้งแต่ระดับประเทศมาจนถึงท้องถิ่นนะคะ รวมไปถึงผู้ใหญ่บ้านกำนันด้วยนะคะ เพราะบุคคลเหล่านี้ทำหน้าที่ในการบริการประชาชน ตอนนี้อาชีพครูก็เท่ากับบริการความรู้ให้กับนักเรียนนั่นเองนะคะ สาม เพื่อควบคุมการบริโภคของประชาชนภายในประเทศ เช่น การเก็บภาษีจากสินค้าประเภทฟุ่มเฟือย จำพวกน้ำหอม เครื่องสำอาง สุรายาสูบ เพื่อให้ประชาชนเลือกใช้แต่สินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพนะคะ อ่า เป็นยังไงบ้างคะ อ่า อะไรบ้างนะคะที่เก็บภาษี ก็ทุกอย่างเลยค่ะ อ่า สินค้าที่นักเรียนไปซื้อจากร้านค้านะคะ ถ้าเป็นร้านค้าทั่วไปไม่ได้ใบกำกับภาษีอย่างย่อเนี่ย อยู่ร้านของชำทั่วไปเนี่ย พวกนี้จะจ่ายภาษีทางอ้อมผ่านราคาสินค้าไปแล้วนะคะ หรือนักเรียนเคยไป เซเว่นใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนก็จะได้ใบกำกับภาษีอย่างย่อมา อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นการจ่ายภาษีทางอ้อมนะคะ ภาษีเป็นรายได้ที่สำคัญของรัฐบาลนะคะ ซึ่งรัฐบาลนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม เพื่อช่วยพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็ประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ประเภทของภาษีนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่หนึ่ง ภาษีทางตรง คืออะไรคะ ก็คือภาษีที่เมื่อรัฐบาลเรียกเก็บจากผู้ที่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีแล้ว ผู้เสียภาษีจะต้องรับภาระไว้เองทั้งหมดตัวอย่างอย่างเช่น ตัวอย่างของภาษีทางตรงนะคะ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ซึ่งผู้มีรายได้มีหน้าที่จะต้องเสียภาษีประเภทนี้ ได้แก่ผู้ที่ได้รับเงินเดือนค่าจ้าง อ่ะยกตัวอย่างคุณครู หรือพ่อแม่ผู้ปกครองนักเรียนที่ได้รับเงินเดือนนะคะ จะต้องถูกหักค่าภาษี โดยบริษัทนายจ้างเราเป็นผู้หักออกนะคะ หรือเราไปยื่นภาษีเพื่อหักเองก็ได้นะคะ สองค่ะ ภาษีเงินได้นิติบุคคล คือภาษีที่เรียกเก็บจากบริษัทห้างหุ้นส่วนต่างๆ โดยเรียกเก็บจากกำไรหลังหักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้ว อันนี้นะคะ อย่างเช่น ร้านค้าบริการ บริษัท โรงงานนะคะ ถือว่าเป็นการจ่ายภาษีเงินได้แบบนิติบุคคลนะคะ มาดูค่ะที่คุณครูพูดผ่านหูนักเรียนไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือภาษีทางอ้อม ประเภทที่สอง ภาษีทางอ้อมหมายถึงภาษีที่เมื่อรัฐบาลเรียกเก็บจากผู้ที่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีแล้ว ผู้เสียภาษีสามารถผลักภาระภาษีนี้ไปให้ผู้อื่นที่เกี่ยวข้องได้ ตัวอย่างของภาษีทางอ้อมมีดังนี้นะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ นักเรียนเคยได้ยินชื่อภาษีนี้ไหมคะ เป็นภาษีประเภทหนึ่งที่เรียกเก็บจากผู้ซื้อสินค้าและบริการ เช่น รัฐบาลกำหนดให้เก็บภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราร้อยละเจ็ดหรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ถ้านักเรียนซื้อรองเท้าคู่ละ สองร้อย บาท นักเรียนจะต้องจ่ายเงินค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ สองร้อย บาทด้วยนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องจ่ายเงินค่ารองเท้ารวมทั้งสิ้นเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อย ก็เท่ากับ เจ็ด บาท ถ้า สองร้อย ก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่คะ สิบสี่ บาท เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มค่ารองเท้าเป็น สองร้อยสิบสี่ บาทนั่นเองนะคะ บางครั้งราคาขายได้คิดรวมมูลค่าเพิ่มไว้แล้ว ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับวิธีการของผู้ขายสินค้านั่นเองนะคะ อ่ายกตัวอย่างนี่ค่ะ นักเรียนเคยดูสังเกตใบเสร็จรับเงินค่าไฟฟ้าหรือค่าน้ำประปาไหมคะ เขาจะมีแจ้งเราไว้นะคะว่าจะมีการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นักเรียนลองดูตัวอย่างนะคะ และดูจากของครูเสร็จไปดูใบเสร็จของผู้ปกครองเรานะคะ ของบ้านเราว่าเป็นเหมือนที่คุณครูให้ดูตัวอย่างนี้หรือไม่ อายกตัวอย่างค่าพลังงานไฟฟ้าคิดไว้แล้ว สองร้อยหนึ่งบาทสี่สิบสตางค์ บวกค่าบริการ สามสิบแปดบาทยี่สิบสองสตางค์ ค่าไฟฟ้าแปรผันหรือค่า F ที่เราบอกนะคะ ก็จะลบออกไป เจ็ดจุดสิบเก้า สตางค์นะคะ ส่วนลดไม่มีนะคะ รวมค่าไฟฟ้าก่อน เขาจะมีคำว่าก่อนเสียมูลค่าเพิ่ม สองร้อยสามสิบสองบาทสี่สิบสาม สตางค์ มูลค่าเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เอา เจ็ดของ สองร้อย คูณเข้าไปค่ะ ถ้า สองร้อย ก็เท่ากับ สิบสี่ แล้วใช่ไหมเมื่อกี้ อ่ะ คิดเศษอีก ก็อยู่ที่ประมาณ สิบหกบาทยี่สิบเจ็ด สตางค์ บวกกับค่าไฟฟ้าก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ที่นักเรียนจะต้องจ่ายให้กับการไฟฟ้านั่นเองนะคะ อ่า เห็นไหมคะ บูรณาการกับวิชาคณิตศาสตร์ได้เลยนะคะ และเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันเราด้วย เราควรรู้เป็นอย่างมากเลยค่ะ มาดูค่ะ ภาษีประเภทที่สองของภาษีทางอ้อมนะคะ ก็คือภาษีศุลกากร คือภาษีที่จัดเก็บจากสินค้าที่นำเข้ามาภายในประเทศเรียกว่าอากรขาเข้า และจัดเก็บจากสินค้าที่นำออกไปขายต่างประเทศ เราเรียกว่าอากรขาออกนะคะ มาดูค่ะหน่วยงานที่จัดเก็บภาษีเรามาดูนะคะว่ามีหน่วยงานอะไรบ้างที่คอยจัดเก็บภาษีของพ่อแม่เราหรือของ หน่วยงานที่เป็นนิติบุคคลนะคะ รัฐบาลนะคะ หน่วยงานที่จัดเก็บภาษีให้กับรัฐบาลมีอยู่สองหน่วยงานสองระดับนั่นก็คือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น และรัฐบาลกลางนั่นเองนะคะ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่จัดเก็บภาษีอะไรบ้าง หนึ่งค่ะ ภาษีโรงเรือนและที่ดิน เป็นภาษีที่เก็บจากเจ้าของโรงเรือน สิ่งปลูกสร้างและที่ดินโรงเรือนต่างๆ คำว่าโรงเรือนในที่นี้หมายถึงอย่างเช่น อาจจะมี เจ้าของฟาร์ม ไก่เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูอะไรอย่างนี้นะคะ หรือเป็นโรงงานนะคะ ตั้งอยู่บนที่ดินในท้องถิ่นนั้นๆ ก็จะมีการเก็บภาษีที่ดินหรือโรงเรือนนั่นเองค่ะ สอง ภาษีบำรุงท้องที่ เป็นภาษีที่เก็บจากเจ้าของที่ดิน หรือผู้มีกรรมสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินนั่นเอง ไม่ว่าที่ดินนั้นจะเป็นที่ว่างเปล่า หรือใช้เพื่อการเกษตร หรือว่ามันจะมีที่ดินที่ติดกับภูเขาหรือแม่น้ำก็แล้วแต่ แต่ถ้ามีเจ้าของ เจ้าของนั้นจะต้องจ่ายภาษีบำรุงที่ดินด้วยนะคะ สาม ภาษีป้ายค่ะ หน่วยงานท้องถิ่นจะต้องเก็บภาษีป้าย เป็นภาษีที่เรียกเก็บจากผู้มีเจ้าของป้าย ที่ใช้แสดงยี่ห้อ หรือเครื่องหมายที่ใช้ในการประกอบการค้า หรือการประกอบกิจกรรมอื่นๆ เพื่อการโฆษณา นักเรียนรู้จักป้ายไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ป้ายที่เราเห็นอยู่ตามแยกต่างๆ ไม่ว่าจะขึ้นมาเป็นโครง หรือติดอยู่ตามเสาไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่ หรือผนังที่กำหนดให้มีการติดป้ายนั้น เจ้าของผู้ เจ้าของป้ายเหล่านั้นจะต้องมีการแจ้งและจ่ายภาษีค่าป้ายให้กับหน่วยงานท้องถิ่นด้วยนะคะ ต่อไปสี่ค่ะ อากรและค่าธรรมเนียมที่กฎหมายให้อำนาจไว้อย่างเช่น อากรค่าสัตว์ ค่าธรรมเนียมเก็บขยะ เห็นไหมคะ ที่มีรถสาธารณะ ขอโทษค่ะ รถ องค์การบริหารส่วนตำบล รถขยะนะคะ มาเก็บให้เรา เราก็ต้องมีการจ่ายค่าธรรมเนียมด้วยนะคะ อ่า นี่ตัวอย่างภาษีป้ายเห็นไหมคะ มีป้ายขึ้น จะสร้างเป็นโครงเป็นเสาใหญ่มหึมาอะไรก็แล้วแต่ จะต้องมีการจ่ายภาษี และคนที่จะจ่ายไม่ใช่สถานที่อย่างเดียวนะคะ แต่เป็นเจ้าของป้ายเป็นผู้จ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจ่ายภาษีเขาจะชี้แจงได้หมดว่าป้ายขนาดเท่าไหร่ติดอยู่ตรงไหนมีกี่จุด แล้วเขาก็จะคำนวณออกมาเป็นเงินภาษีค่ะ อ่าต่อไปอีกหน่วยงานที่จัดเก็บภาษีนั้นเราเรียกว่ารัฐบาลกลางนะคะทำหน้าที่ในการจัดเก็บภาษีต่างๆโดยมีหน่วยงานที่ทำหน้าที่จัดเก็บภาษีดังนี้ หนึ่ง จำดีๆนะคะมักจะออกข้อสอบนะคะ หนึ่ง กรมสรรพากร อ่านว่าสรรพากรนะคะรับผิดชอบในการจัดเก็บภาษีอย่างเช่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีเงินได้นิติบุคคลและภาษีมูลค่าเพิ่มเมื่อกี้นักเรียนรู้จักแล้วใช่ไหมคะ ก็อย่างก็ เวลาครูจะจ่ายเงินภาษีหรือส่งเงินภาษีครูก็ต้องไปที่กรมสรรพากรนะคะอ่าต่อไปค่ะ ศัพท์กรมสรรพสามิต นะคะรับผิดชอบในการจัดเก็บภาษีอย่างเช่นภาษียาสูบภาษีน้ำมันภาษีสุราและภาษีรถยนต์นะคะ อ่าอันนี้ครูขออภัยด้วยนะคะข้อความด้านล่างเขียนผิดนะคะจริงๆตาสัญลักษณ์นี้ก็คือสรรพสามิตนะคะ โอเคนะคะ ภาษีสุราอะไรต่างๆนะคะอันนี้ รัฐบาลกลางเป็นผู้จัดเก็บเองด้วยนะคะ กรมศุลกากร รับผิดชอบในการจัดเก็บภาษีเช่นภาษีนำเข้าและภาษีส่งออกก็คือทำหน้าที่ประสานงานกับการขายคนที่จะจ่ายภาษีขาเข้าขาออกก็คือคนที่นำสินค้าขายไปยังต่างประเทศหรือนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาขายในประเทศไทยนั่นเองแต่ต้องผ่าน กรมศุลกากรก่อนนะคะ อ่าเป็นไงล่ะคะนักเรียนรู้จักภาษีแล้วก็ประเภทของภาษีแล้วก็หน่วยงานที่จัดเก็บภาษีของเราแล้วนะคะต่อไปนะคะ เราก็มาดูประโยชน์ของการเสียภาษีบ้างหรือประโยชน์ของภาษีที่รัฐบาลได้เรียกเก็บจากประชาชนนะคะ นั่นก็คือจะนำเงินภาษีที่เรียกเก็บจากประชาชนเนี่ยไปใช้ในการพัฒนาประเทศและสร้างสาธารณประโยชน์เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนอย่างเช่นการรับการรักษาพยาบาลโดยปัจจุบันนี้เห็นไหมคะโควิดก็มีการบริการเสริมขึ้นมาจากหน่วยงานรัฐบาลรัฐอีกนะคะ จากโรงพยาบาลรัฐอีกนะคะแล้วก็ได้รับการพัฒนาทางด้านการศึกษาเอามาเป็นเงินสนับสนุนทางด้านการศึกษาให้แก่โรงเรียนของรัฐต่างๆได้รับความสะดวกในการคมนาคมขนส่งอย่างเช่นการสร้างถนนการมีรถไฟฟ้าทั้งลอยฟ้าแล้วก็ใต้ดินหรือการขนส่งสาธารณะนะคะรวมไปถึงสาธารณูปโภคต่างๆอาทิเช่นไฟฟ้าประปาเหล่านี้นะคะถือเป็นสาธารณะ สาธารณูปโภคนะคะ สิ่งเหล่านี้นำมาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน เรารู้จักภาษีประเภทภาษีหน่วยงานที่จัดเก็บภาษี รวมไปถึงประโยชน์ของการเสียภาษีแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็อย่าไปคิดมากนะคะ ในเรื่องของการที่พ่อแม่ผู้ปกครองเราจ่ายภาษีนะคะ ถ้าเราอยากจะได้รับความสะดวกและได้รับการพัฒนาชีวิตที่ดีขึ้นก็อย่าลืมหน้าที่ถือเป็นหน้าที่ของประชาชนชาวไทยตามกฎหมายรัฐธรรมนูญด้วยนะคะ ที่จะต้องจ่ายภาษีให้กับหน่วยงานรัฐค่ะ นักเรียนอย่าลืมไปอ่านคำชี้แจงแนะนำให้ทำกิจกรรมใน คำอธิบายหรือคำสั่งมอบหมายงานครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน